มาท่านผู้ชม มาดูเก็บ เลาะริมคันนาหน่อยครับ สำหรับเจ้า M8808 ครับ จากค่ายคูโบต้า สีส้มสมหวัง <laughs> โอ้โห แหม คอยดูนะ คอยดูนะ จะเก็บหมดหรือเปล่าหรือจะติดก่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม่น่าเข้ามาใกล้เลยอะ เลาะริมมันน่ากลัว โอ้โห มันจะดึงขึ้นในตอนนี้ <laughs> โอ้ดึงบนถนนไง โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะเสียวเลยอ่ะ
แห้งแล้ว
แล้วมันจมไม่เหมือนรถเล็กจมด้วยจมลงบุ๊บเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าดึงไม่ขึ้นแล้วกำเลยเนี่ย แมคโครมั้ง
โลมอ่ะ
โอ้หล่มตามจริงเลาะริมไม่ต้องเข้ามาได้เนี่ย ว่ามันหล่มตามขอบ
จุกเหมือง ได้ป่ะแล้วไม่อยากเอาผมก็ได้
ยังดีครับ มีที่ยืน <laughs> โอ้ยหมดกันพระเอก88 โคก888 ไม่ใช่ ขึ้นไหมเอา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ ดึงทีแทบขาดครึ่งครับท่านผู้ชม แหม เห็นทีแรกเหมือนจะไม่ขึ้นนะทรงแบบติดหนักเหลือเกินอ่ะ โอ้โห สุดๆ <laughs> เอาไงต่อ เก็บข้างกันนะครับเก็บต่อ ไป ไป นี่นะวิธีเก็บข้างกันนาของพี่เบิ้มครับ โอ้ไปนู่นเลยอะ โอ้โห